สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอจะพาทุกคนไปแกะพัสดุกันค่ะ ซึ่งไอไม่ได้ทำคลิปแกะพัสดุมานานมากแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการแกะพัสดุนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นของที่ไอสั่งมาจากในแอปส้มนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะชิ้นแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชิ้นแรกของไอซ์เลยทุกคนน่าจะเดาได้นะว่าไอซ์สั่งอะไรมานะคะ อย่างแรกที่ไอซ์สั่งมาก็คือ นี่เลยช่วย ไอซ์สั่งเคส iPhone มาค่ะทุกคนนะคะ อันแรกเลยเป็นเคสใส อันที่สองก็เป็นเคสใสเหมือนกันแต่เป็นแบบ MagSafe นะคะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็เป็น MagSafe เหมือนกันแต่เป็นลายโบนะคะ ลายโบกับดอกไม้ผีเสื้อแบบนี้น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวไอจะลองใส่ให้ดูนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเคสเก่าของไอนะคะ ก็คือมันแบบมันเหลืองแล้ว มันเป็นเคสที่แบบเหลืองแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นเคสน้องโบ มันต้องแกะอะไรก่อนไหม น่าจะไม่ต้องหรือเปล่า นี่ แววว น่ารัก เป็นสาวแบ๊วทันทีนะคะ เอามาติดกับอันนี้ได้เลย ตึง แบบนี้น่ารักอ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์ นะคะ สั่งมาจากแอปตอกตอกนั่นเองค่ะ ก็คือตั้งแบบดีมาก ไม่หลุดเลย เลิศ นะคะ สามารถตั้งแบบนี้ก็ได้ นี่ แบบนี้เอนได้เชฟ เลิศนะคะ หรือว่าแบบว่าจะถ่ายรูปแบบ ถือแบบนี้ได้เลย นะคะ แนวนอนได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะคะ มันเลิศมาก เดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะ นี่ก็เป็น MagSafe เหมือนกัน เป็นแบบใส ก็คือจะคล้ายๆกับอันเก่าของไอซ์นั่นแหละ แต่อันเก่าของไอซ์มันเหลืองแล้วค่ะทุกคน นี่มันเหลืองแล้วนะคะ ซื้ออันนี้มาสีปึ้ง แต่คือต้องแกะก่อนนะ ยังไม่ได้แกะ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวตอนจะใช้ค่อยแกะ แล้วก็คือมันต้องลอกเทปออกเพื่อมันจะได้ดูใสฟริ้งขึ้นมา อันสุดท้ายอันนี้เป็นเคสใสก็คือไม่กระลองกองแกงบริกิงกองนะคะ มันก็ ดีอ่ะ ก็หนาอยู่ นี่เคสใสใส่แบบ ดูหรูหรานะคะ ราคาแพงเลิศมาก นี่นะคะ ก็จบไปกับการแกะของชิ้นแรก ใส่อันนี้เลยดีกว่า อันโบประทับใจชอบ เป็นสาวแบลคีคู่อันนี้ดีกว่า ปึ้ง ก็ติดไว้ เลิศมาก ของชิ้นต่อไป Amazing มากค่ะทุกคน เป็นของที่ไอรอมาประมาณวันสองวัน เป็นสิ่งปัจจัยที่ 5 ที่ไอขาดไม่ได้นั่นเอง สิ่งนั้นก็คือ อะไรอะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ รอมานาน อันนี้นะคะเรา F มาจากแอปสีส้มนั่นเองค่ะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับว้าวตื่นเต้นอ่ะ แซ่แล้วว้าวอะไรนะ อันนี้นะคะสั่งมาจากสตูดิโอนะคะที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะ ขอกิบแบบ คิบคิบคิบ นี่นี่นี่ มาแล้วเป็นสิ่งที่ไอขาดไม่ได้เป็นปัจจัยที่ 5 ของไอนั่นเอง เอา คือแบบ เขาซีลมาดีมาก สิ่งนั้นก็คือ AirPods ค่ะทุกคน มาแล้ว ว้าว กล่องเลิศนะคะ แล้วก็ได้ใบเสร็จมาด้วย นี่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  อุ้ยดูกล่อง อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น AirPods Air 4 ค่ะ สั่งรุ่นล่าสุดมาเลย เพราะว่าอันเก่าหายไป ไม่รู้ใครเอาไปค่ะ มันเศร้ามาก คือตามหาทุกวิถีทางแล้ว เปิดดูกล้องดูอะไรทุกอย่างแล้ว แต่คือไม่เจอนะคะ ไอทำหายที่โรงเรียน ใครเจอก็นำมาคืนได้นะคะ <laughs> แต่ไม่เจอแล้วช่างมันเถอะ ใช้อันนี้ อ้าวร่วง ไม่เจอแล้วนะคะ ตัดสินใจซื้ออันใหม่ค่ะ จบ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับน้องคนใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox แกะกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว นี่เลยว้าวว้าวว้าว หูฟังอันนี้นะคะก็ จะเล็ก กว่ารุ่นเก่าแบบเยอะเลยนะคะ AirPods เก่าที่ไอเคยใช้ก็คือ AirPods รุ่นที่ 2 นะคะ อันนี้ก็อัพมาเป็น 4 เลยนะคะ ก็จะอันเล็กประมาณแบบนี้จิ๋ว นี่ น้องจิ๋วเท่านี้เอง น่ารักตะมุตะมิ จะใช้ใส่ชาร์จก็คือใช้ของไทซีนั่นเองนะคะ อันนี้ น่าเล็กตะมุตะมิมาก ส่วนอย่างต่อไปนะคะ สุดท้ายซึ่งของอันนี้มันก็จะลิงก์กับของชิ้นที่2นั่นเองค่ะ ทุกคนพอเดาได้ไหมคะว่าคืออะไร สิ่งนั้นก็คือ นี่เลย อันนี้นะคะก็คือเคส AirPods นั่นเองค่ะ ไอสั่งมาเป็นสีเหลือง ชอบสีเหลืองมากนะคะ แล้วก็สั่ง เป็นลายชินจังนั่นเอง น่ารักมาก นี่เลย ใส่ได้ไหมเนี่ย นี่หรอทุกคนในลองใส่อันนี้ นี่ใช่ไหม แบบนี้ไหม ทุกคนว่ามันใช่แบบนี้ไหมอะแต่ไอว่ามันน่าจะใช่ นี่นะคะ ของที่ไอสั่งมาก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอยากให้ไอทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย